สวัสดีครับ ผมนิก NKinJapan นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ถ้าดูจากข้างหลังก็น่าจะรู้นะครับ ผมอยู่ที่ IKEA ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเป็น IKEA ในสาขาโอซาก้านะครับ วิธีการมานี่ง่ายมากเลยครับ ทุกคนก็แค่ไปลงรถไฟนะครับ ที่สถานีนัมบะ แล้วก็เดินไปจนถึงโดมที่เป็นโดมที่ชื่อว่านัมบะฮัชนะครับ แล้วก็นั่งรถบัสของทาง IKEA มานะครับ ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีครับ แล้วก็ มีค่าใช้จ่าย 210 เยนเท่านั้นเองครับ เขาก็จะส่งเรามาที่ IKEA แล้วก็เป้าหมายในวันนี้นะครับ ผมกะจะมาหาตู้โชว์ Figure ครับ เพราะว่า ถ้าใครดูเทปที่แล้วเนี่ยน่าจะเห็นว่าผมไปที่ USJ มาใช่ไหมครับ แล้วก็ตอนเนี้ยติดการ์ตูนเรื่องคิเมตสึโนะไยบะมากๆเลยนะครับ และตอนนี้เนี่ยผมก็กำลังสะสม Figure ของอนิเมะเรื่องนี้อยู่ครับ แล้วมันก็เต็มบ้านไปหมดเลย ก็เลยกะว่าจะมาหาตู้โชว์เก็บให้เป็นที่เป็นทางนะครับ ก็เดี๋ยวไปหาตู้โชว์ข้างในกันครับ แล้วจะได้พาไปดูได้ว่าข้างในเนี่ยมีบรรยากาศแบบไหนบ้างครับ ตามไปดูกันเลยครับ เอาจริงบรรยากาศข้างในนะครับ ผมก็ว่ามันไม่ได้ต่างจาก IKEA ที่ประเทศไทยเท่าไหร่นะครับ ค่อนข้างจะคล้ายกันเลยนะ ก็แยกเป็นโซนนะครับ อยากดูอะไรอะเตียงห้อง แล้วก็มีเหมือนกับมุมที่จัดเป็นโซนๆเอาไว้ให้เราใช้เป็น reference นะครับ เวลาที่อยากจะแต่งห้อง แล้วก็วันนี้วันเสาร์นะครับ คนก็เลยค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าแน่นนะครับ ก็เดินได้อยู่ครับ ไม่ได้อึดอัดอะไร นี่เขาขาย เตาแก๊สของญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือกดลงไปนะ กดลงไปปุ๊บแล้วเดี๋ยวมันก็จะจุดไฟให้เรานะครับ แล้วตรงนี้ก็สามารถที่จะปรับความแรงของไฟได้ วิธีการที่จะปิดไฟก็กดลงไปอีกทีนึงมันก็จะเด้งกลับขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ นานๆทีมาเดินร้านเฟอร์นิเจอร์นี่ก็ดีเหมือนกันนะครับ เหมือนกับว่าได้ inspiration เพื่อไปตกแต่งบ้านตกแต่งห้องเพิ่มนะครับ แล้วก็ของที่เนี่ยราคาก็ไม่แพงนะครับ ทุกๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าอีเกียเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องเอากลับไปประกอบเองนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้ราคาเนี่ยถูกลง แต่พอมาดูตัวอย่างห้องที่มันสวยขนาดนี้แล้วก็อยากแต่งตามนะครับ ติดอยู่ที่งบเนี่ยแหละ เจอ option แรกแล้วครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ราคาประมาณ 10,000 เยน แล้วก็ใส่ได้ 3 ชั้นนะครับ เดี๋ยวเก็บไว้เป็น option แรก เดี๋ยวไปดูอันอื่นดีกว่าครับว่ามีอีกไหม อันนี้ก็มีอีกอันหนึ่งนะครับ ราคาแพงกว่าเมื่อกี้ครับ 20,000 เยน แล้วดูแบบเก่ามาก เหมือนเอาไว้ใส่ของโบราณนะ น่าจะไม่เหมาะกับ figure เท่าไหร่ครับ ลองไปดูอันอื่นกันดีกว่าครับ เจออีกตู้หนึ่งแล้วครับ เป็นตู้ที่ด้านข้างทึบนะครับ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นกระจก แต่ผมคิดว่าถ้าใส่ figure น่าจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ อันนี้อยู่ที่ราคาประมาณ 12,000 เยน ทุกคนคิดว่าไงครับ เดี๋ยวเก็บไว้เป็น choice แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปลองดูอันอื่นต่อ อยู่นานไม่ได้นะครับ ยิ่งเดินของที่ยิ่งอยากได้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยนี่ตังค์หมดไม่รู้ตัวนะครับ ชั้นวางของก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเรากลับไปตรงมุมที่เป็นตู้โชว์อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปเลือกกันดีกว่าว่าจะเอาไหน ขอไปดูรอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมาตัดสินใจกันอีกทีครับว่าจะเอาตู้ใบไหนครับ ตอนนี้มีตู้ที่อยากได้อยู่ 2 อันนะครับ มีอันนี้จะเป็นกระจกใสทั้งหมดนะ อยู่ที่ราคาประมาณ 8,000 เยนนะครับ แล้วก็จะมีวางของทั้งหมด 4 ชั้น กับอีกอันนึงนะครับ ก็คือตู้ตัวนี้นะครับ ตู้ที่เพิ่งออกใหม่ ราคาอยู่ที่ 10,000 เยนนะครับ อันนี้ข้างหลังผนังจะทึบนะครับ เป็นสีดำ แล้วก็วางของได้ 3 ชั้น ส่วนข้างล่างมันก็เป็นชั้นวางของนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นตู้กระจกนะ กำลังลังเลนะครับ ว่าจะเอาอันไหนดี เอาไหนดี คิดว่าไหนสวยกว่ากันครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปแล้วเก็บไปคิดที่บ้านอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าที่อีเกียเนี่ยมันสามารถสั่งให้เขาไปส่งออนไลน์ที่บ้านได้ครับ ก็น่าจะอันใดอันหนึ่งในนี้แหละ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าผมจะตัดสินใจซื้ออันไหนครับ มาถึงโซนตุ๊กตาแล้วนะครับ สัตว์เต็มไปหมดเลย เหมือนที่ไทยก็มีใช่ไหมครับ โซนที่เป็นตุ๊กตาแบบนี้ ที่นี่เขาก็มีร้านขายอาหารเหมือนที่ไทยเลยนะครับ ใหญ่มากแล้วคนก็เยอะมาก เดี๋ยวมาหาอะไรกินกันดีกว่าครับ น่าจะเป็นอะไรง่ายๆนะเพราะผมเพิ่งกินข้าวเช้าไป ก็เดี๋ยวไปหาของหวานกินนะครับ เดี๋ยวไปซื้อกันครับแล้วเดี๋ยวกลับมานั่งกินกัน ซื้อของหวานทั้งหมด 2 อย่างนะครับ อันแรกก็คือเป็นเบอร์รี่ชีสเค้ก ราคาอยู่ที่ 400 เยนนะครับ แล้วก็เป็นเค้กช็อกโกแลตนะครับ อันนี้ราคาอยู่ที่ 100 เยน แล้วก็มีเป็นเครื่องดื่มนะครับ เติมได้ไม่อั้น ตกอยู่ที่แก้วละ 100 เยนครับ เหมือนเป็น drink bar นะครับ เราก็สามารถที่จะเติมได้เรื่อยๆนะ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวลงไปชั้นล่างกัน มุมชั้นเก็บของเขาก็มีเหมือนที่ประเทศไทยเลยนะครับ IKEA ที่นี่ เห็นว่าหลายๆคนก็ต้องมาถ่ายรูปใช่ไหมครับ เป็นมุมประจำของใครหลายๆคนใช่ไหม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงใกล้จะคริสต์มาสแล้วนะครับ เดือน 11 เขาก็เริ่มมีขายของประดับตกแต่งที่เกี่ยวกับวันคริสต์มาสนะครับ แล้วก็เปิดเพลงคริสต์มาสคลอไปด้วย ฟังแล้วก็เพลินดีนะครับ ให้บรรยากาศแบบอีกนิดเดียวกำลังจะถึงวันหยุดยาวแล้วอะไรแบบเนี้ย ตอนแรกว่าจะกิน soft cream ก่อนกลับนะครับ แต่ว่าเจอเค้ก2ชิ้นเมื่อกี้กับเครื่องดื่มเข้าไปก็คืออิ่มมากครับ กินไม่ไหวแล้ว ก็เดี๋ยว ตัดสินใจแล้วว่าจะซื้อชั้นอันไหนนะครับ แล้วกลับไปสั่งที่บ้านดีกว่าให้เขามาส่งที่บ้านน่าจะง่ายกว่านะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วถ้าใครอยากให้ผมไปรีวิวที่ไหนในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย